ติดลิขสิทธิท์ u t u b e จะเฮ็ดแนวไดตอนที่สองสบายดีเรามาพบกันอีกแล้วเนาะกับนาฮันนาสตาร์สำหรับคลิปวิดีโอนี้นาจะเว่าเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์อีกเนาะและวิดีโอนี้จะเป็นตอนที่2แล้วซึ่งในวิดีโอตอนน้ำอินาก็ได้แนะนำให้ทุกคุณห่้เกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ และวิธีแก้ไขเมื่อทานติดลิขสิทธิ์แต่วิดีโอที่หนึ่งนั่นนาจะเน้นถึงการติดลิขสิทธิ์ทางด้านเสียงเพลงไผทียังบอลได้เบิงงเบ้งตอนที่หนึ่งก็ไปเบิ้งตอนทนะี่หนึ่งกเนาะเพราะว่าเรื่องของลิขสิทธิ์นี่สําคัญหลายโดยเฉพาะผู้ที่กําลังเริ่มต้นเหด youtube เนาะทานต้องหูเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์เวลาทานเหดวิดีโอมาเนาะมันจังสบายเวลาทานติดลิขสิทธิ์แน่นอนยูทูบเบอร์ทุกคนจปะปัสจักบ่ได้เนาะในเรื่องของลิขสิทธิ์ โดยเฉพาะแมนลิขสิทธิ์เพลง สนทานต้องหู้วิธีในการแก้ไขในการจัดการกับลิขสิทธิ์เหล่านั้นเพื่อที่จะให้วิดีโอของเฮานั่นปอมีวิดีโอที่ติดลิขสิทธิ์เพราะว่าถ้าวิดีโอใดหนึ่งทานติดลิขสิทธิ์ทานจะบริหับเงินจากวิดีโอตัวนั้นและในมือนี้เฮาจะมาต่อกันในตอนที่2ซึ่งนาจะมาแนะนําให้ทุกคนหู้เกี่ยวกับวิธีการโต้แย้งสิทธิ์ในกรณีที่วิดีโอของเฮาติดลิขสิทธิ์ แต่เฮามั่นใจว่าวิดีโอของเฮานั่นเฮาเป็นผู้สร้างเองฮ็ตเอง,เองตัดต่อเองแบบนี้เป็นต้นแล้วเฮาสามารถที่จะโต้แย้งซิดกับทาง YouTube ได้แต่ในวิดีโอนี้ก็จะยังมีหัวข้ออื่นที่ว่าน่าสนใจเกี่ยวกับดิคทซิดเอาเป็นว่าเฮาจะบ่เสียเวลานะเนาะเฮาจะไปเข้ากันในหัวข้อทับอิดเลยก็คือการโต้แย้งซิดว่าเฮาจะมีวิธีแนวไหนอะไปเริ่มกันเลย นี่จะเป็นตัวอย่างเนาะก็คือมีวิดีโอตัวหนึ่งอยู่ในซองของนานอ,อีกซองหนึ่งเดี๋ยวเขาจะไปเบิ้งวิธีการตัวแย่งเนะาะว่าสิตัวแย่งจังไดเขาคลิกไปเบิง้งรายละเอียดเลยนะ อ่านี่จะเป็นรายละเอียดในการติดเิกสิทธิ์ของวิดีโอตัวนี้เนาะว่าวิดีโอตัวนี้ติดเอกสิรอย่างแน่ซึ่งว่าทั้ง3ามรายการนี้ก็ติดเิกสิทธิ์เพลงทั้งหมดเลยอ่าให้ท่านคลิกเข้าเบิ่งตัวเลือกเพื่อดําเนินการเลยเนาะเมื่อท่านคลิกเข้าไปแล้วท่านจะเห็นเมนูโต้แย่งที่อยู่ด้านลุมสุดให้ท่านคลิกเข้าไปเลย และสามรายการนี้ YouTube แจ้งเาให้้ว่ามันบ่ได้เป็นสาเหตุที่จะให้เฮาโต้แย้งซิ์เพื่ออ้างซิ์ในวิดีโอหรือว่าเพลงนั้นซึ่วาประกอบมีอันที่หนึง่งเฮาบ่ได้โต้แย้งซิ์ย้อนว่าเฮาเป็นเจ้าของสำเนาเพลงหรือว่าวิดีโอนั้นหมายความว่าถ้าเฮาจะอ้างซิ์เพราะว่าเฮาเป็นเพียงแต่เจ้าของสำเนาหรือย้อนเฮาก๊อปปี้เพลงหรือว่าวิดีโอนั้นเฮาบ่สามารถที่จะโต้แย้งได้ หรือ 2. h o เฮาบบได้อัปโหลดวิดีโอนี้เพื่อที่จะสร้างรายได้อันนี้มันบบเกี่ยวเนาะว่าเฮาอัปโหลดวิดีโอนี้แล้ว how นนเฮาบบต้องาการสร้างรายได้เฮาจะถือว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อันนี้โบแมนเลยและข้อที่ 3. h o เฮาได้ให้เครดิตแก่เจ้าของลิขสิทธิ์นี้แล้วซึ่งท่านจะเห็นว่ามีบางคนเนาะที่ไปก๊อปปี้วิดีโอของคนอื่นมาแล้วเฮาใส่เครดิตอ้างอิงถึงเจ้าของลิขสิทธิ์วิดีโอที่แท้จริง อ,อันแบบนั้นบริหมายความว่าเฮาจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อีกคนหนึ่งเจ้าของลิขสิทธิ์จะมีแต่คนเดียวก็คือต้นสบับสนั่นการที่ให้เครดิตแก่เจ้าของวิดีโอตัวจริงเจ้าของเพลงตัวจริงมันจะบริถือว่าเฮาจะโต้แย้งเพื่ออ้างอิงสิทธิ์นั้นได้สนั่นท่าทานมั่นใจว่าสามอย่างนี้บริด้เป็นสาเหตุที่ว่าจะเหให้ท่านโตแงง้แย้งสิทธ์ในข้งนี้ให้ท่านติ๊กทัดไปอยู่ด้านลุมแล้วคลิกต่อไปเลย หลังจากนั้น YouTube จะให้ทานเลือกเหตุผลลักที่ทานโต้แย่งสิทธิ์ในข้างนี้อันที่หนึ่งแมนเนื้อหาต้นสบับหมายความว่ายืนยันว่าวิดีโอนี้เป็นเนื้อหาต้นสบับของเขา อันที่สองใบนุญาตหมายถึงว่าเขามีใบอนุญาตหรือได้หับซิ์ให้ใส้เนื้อหาที่มีการอ้างสิทธ์ในวิดีโอนี้ 3. การใส้งานที่เหมาะสมหมายถึงเขาได้ดัดแปลงเนื้อหาที่มีการอ้างสิธิ์นั่นหลายแล้วเขาจึงควรที่จะได้หับขอยกเว้นด้านลิขสิทธ์ ในกรณีที่เนื้อหาค่ายคือกัน C สาธารณสมบัติหมายถึงเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นสาธารณสมบัติและบอไห้รการคุ้มครองตามกฎหมายดิขสิทธิ์อีกต่อไปโดยให้ท่านเลือก1ในสเหตุผลนี้ซึ่งในตัวอย่างนี้น่าจะขอเลือกเป็นอันที่ิิึเนอะคือเนื้อหาต้นฉบับแล้วคลิกต่อไปเลย จากนั้นทานก็อ่านข้อกำหนดต่างๆแล้วติต๊กยืนยันว่านเนื้อหาที่ถูกอ้างสิทธิ์นี้เป็นผลงานของเขาจากนั้นก็คลิกต่อไป และนี่ก็เป็นหน้าการระบุเหตุผลซึ่งในซองนี้แมนไห้ทานเขียนหลักฐานเพื่อยืนยันการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ซึ่งว่าจุดนี้ต้องให้ข้อมูลแก่ผู้อ้างสิทธิ์ให้หลาที่สุดว่าย้อนเหตุผลใดเนื้อหานี่จึงเป็นผลงานต้นฉบับของเขาต่อมาแมนคลิกเลือก3ข้อนี้เพื่อยอมหับว่า1วิดีโอของเขาบอได้ละเมิดลิขสิทธิ์ 2. องยอมหับว่าเขาเข้าใจว่าผู้อ้างซิทจะกวดสอบวิดีโอและเหตุผลในการโต้แย่งครั้งนี้ 3. ามยอมหับว่าการยืนการโต้แย่งที่เป็นการซ่อโกงจะส่งผลเหตุให้บัญชี YouTube ของเขาถึกปิด จากนั้นทานก็เขียนสื่อเต็มของทานไซโดยเป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะเป็นลายเซ็นของเฮาแล้วกวดข้อมูลในฟอร์มการโต้แย่งสิทธิ์นี้ให้ครบถ้วนและถึกต้องก่อนที่เฮาจะส่งฟอร์มการโต้แย่งนี้ไปให้ทางทีมงาน YouTube และผู้อ้างลิขสิทธิ์นั่นกวดสอบอ่านี่ก็เป็นวิธีการโต้แย่งซิดในกรณีที่เฮามั่นใจว่าวิดีโอหรือเพลงที่ลิขสิทธิ์นั่นเป็นของเฮา แต่ทานต้องมั่นใจอิหลีนอว่าวิดีโอหรือเพลงเหล่านั้นทานได้สร้างเองตัดต่อเองแบบนี้เป็นต้นทานจึงใส้วิธีการโต้แย่งซิทเพราะว่าถ้าว่าทานบอได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวจริงมันอาจจะส่งผลกระทบต่อบัญชี u t u b e ของทานให้ทยบัญชี YouTube ของทาน,ทาน,ทานถึกปิดลงก็เป็นได้หัวข้อต่อมาน่าจะเว้าเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์วิดีโอ ซึ่งลิขสิทธิ์วิดีโอนี้ก็หมายความว่าเฮาได้ไปก๊อปปี้เอาวิดีโอของผู้ใดผู้หนึ่งเขาอาจจะมาตัดต่อดัดแปลงจุดใดจุดหนึ่งหรือว่าอาจจะบลารัดแปลงแล้วนํามาอัปโหลดขึ้นในซองของเขาและถ้าวิดีโอใดวิดีโอหนึ่งในซองของเขาติดลิขสิทธิ์วิดีโอเขาก็จะได้รับอีเมลแจ้งเตือนจากทาง YouTube แล้วเจ้าของลิขสิทธิ์จะเจอคลิป ที่ติดลิขสิทธิ์ของคนอื่นนั่นได้แนวไหนซึ่งจะมีอยู่2แบบก็คือ 1. นึแมนเจ้าของลิขสิทธิ์จะเจอด้วยตัวเองซึ่งส่วนใหญ่ประมาณ99%เนาะเฮาจะเจอคลิปวิดีโอของคนอื่นที่เอาเนื้อหาหรือว่าส่วนต่างๆในวิดีโอของเฮาไปตัดต่อแล้วอัปโหลดลงในซ่องของเขาเจ้าเฮาจะต้องเจอด้วยตัวเองหรือว่าอาจจะมีคนที่เอาหูจักมาบอกเฮา และแบบที่2ก็คือระบบจะกวดสอบให้หรือเราจะเอิ้นทางศับ YouTube ก็คือระบบ Content ID จะกวดสอบให้เฮาซึ่งหลายคนก็นคงจะคิดว่าเป็นอย่างเฮาคือว่าให้ระบบ Content ID นั่นกวดสอบวิดีโอให้เฮาเลยว่ามันไผที่เอาวิดีโอของเฮาไปดัดแปลงแก้ไขแล้วอัปโหลดลงในซ่องของขอเจ้า คำตอบก็คือบบได้เนาะเพราะว่าระบบคอนเทนต์ไอดีนี่บบได้มีไว้สำหรับคนทั่วๆไปคือเฮาไทยเฮาเจ้าค่อยหรือว่าคนอื่นๆซึ่งเท่าที่นาฮูมาก็คือถ้าเฮาอยากได้ระบบคอนเทนต์ไอเดีเฮาต้องไปสมัครเป็น M C N หรือว่าไปสมัครเป็นพาร์ทเนอร์ของบริษัทที่เป็น M C N นั่นก่อน M.C.N มันอย่าง M.C.N ก็คือ Multi Channel Network เนาะซึ่งข้อดีของการสมัคร M.C.N นั้นมันจะให้เราได้ระบบ Content ID ซึ่งระบบนี้จะช่วยเราเวลาที่มีคนอื่นลักเอาคลิปวิดีโอของเราไปอัพโหลดไปดัดแปลงแก้ไขแล้วอัพโหลดขึ้นในซ่อง YouTube ของเขาเจ้าแล้วหลังจากที่เขาเจ้าอัพโหลดขึ้นในซ่องเขาเจ้า YouTube จะแจ้งเตือนมาหาาทันทีว่ามีคนลักเอาวิดีโอของฮานั่นไปอัปโหลดดัดแปลงแก้ไขเพื่อเอาลงในซองของกเจ้าแล้วเป็นอย่างพวกฮาววพากันไปสมัคร M C N ให้เบิดเลยแมนยูว่าการสมัคร M C N นั่นจะ มีระบบ Content ID เพื่อกวดสอบวิดีโอเฮาแต่มันจะมีข้อเสียอยู่บนว่ากระเจ้าจะหักรายได้ส่วนหนึ่งของเฮาไปซึ่งอาจจะเป็น30%ของรายได้ทั้งหมดของเฮาแบบนี้เป็นต้นซึ่งหลายคนก็ลองไปคิดเบืองหนอะว่ามันจะคุ้มคาร์บอทาว่าเฮาจะไปสมัคร M C N เพื่อที่จะได้ระบบ Content ID นียนี้มาแล้วถ้าวิดีโอของเฮานั้นติดลิสิทัลแต่ถ้าเฮาจะเก็บวิดีโอนั้นไว้เบิงคนเดียว โดยโบได้เปิดเป็นสาธารณะจะเป็นอย่างอ่อซึ่งว่าเวลาที่เฮาอัพโหลดวิดีโอใดวิดีโอหนึ่งนั้นเฮาสามารถที่จะตั้งค่าให้แก่วิดีโอของเฮาอยู่บนอน p v i v y c y ตัวนี้เนาะ เราสามารถตั้งค่าโดยที่ว่าอันทําอิตก็คือ Public หมายความว่าทุกๆคนสามารถที่จะค้นหาและเห็นคลิปของเฮาได้และตัวนี้เนาะ u t l i s t e ตตัวนี้ Unlisted หมายถึงว่าทุกๆคนเนาะจะเห็นคลิปของเฮาก็ต่อเมื่อเฮาได้ทรงลิงวิดีโอนั่นให้เขาเจ้าและตัวที่3เนาะออปชันที่3ก็คือ Private Program r i v เวตหมายถึงว่าจะมีแต่เฮาคนเดียวที่จะสามารถเบ่งคลิปวิดีโอตัวนี้ได้และตัวนี้เองทีวานาว่าว่าถ้าว่าวิดีโอของเฮานั้นติดลิขสิทธิ์เฮาจะเปลี่ยน privacy เนอะตั้งคาวิดีโอของเฮาให้เฮาสามารถเบ่งวิดีโอที่ติดลิขสิทธิ์นั่น คนเดียวได้บอซึ่งคําตอบก็คือบอได้เนาะถึงว่าเฮาจะเปลี่ยน Privacy เนาะตั้งค่าวิดีโอของเฮานั่นให้เปลี่ยนแบบใดให้เป็นสาธารณะให้เป็น Unlisted หรือว่าให้เป็น p r i v a t e ที่ว่าเฮาสามารถเบิ่งคนเดียวแบบใดก็ถือว่าติดลิขสิทธิ์อยู่ดีแล้วถ้าวิดีโอของเฮาติดลิขสิทธิ์มันจะมีผลกระทบต่อซ่องของเฮาแนวไดไปเบิ่งกันเลย เมื่อวิดีโอของเฮาติดลิขสิทธิ์ทางเจ้าของลิขสิทธิ์สามารถที่จะเลือกวิธีการจัดการกับเฮาด้วย4รูปแบบดังนี้อันที่1นึงก็คือเจ้าของลิขสิทธิ์สามารถที่จะปิดเสียงในวิดีโอของเฮาซึ่งบางคนอาจจะเคยเห็นเนาะว่ามีบางวิดีโอจะเป็นคือวิดีโอใบโดยบบมีเสียงเฮาอาจจะคิดว่า่าทางเจ้าของวิดีโอลืมใส่เสียงบอ แบบนี้เป็นต้นเนาะแต่ที่จริงแล้วคลิปนั้นอาจจะถือเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวจริงสร้างปิดเสียงในวิดีโอนั้น 2. ทางเจ้าของลิขสิทธิ์สามารถที่จะสร้างลบวิดีโอของเขาได้อย่างที่ 3. เจ้าของลิขสิทธิ์เนาะจะบล็อวิดีโอและจะบลปิดเสียงในวิดีโอของเขาแต่เจ้าของลิขสิทธิ์จะใช้วิธีโยกเงิน ไปเข้ากระเป๋าของกระเจ้าหมายความว่ารายได้ทีได้หับจากวิดีโอของเฮาจะไปเข้ากระเป๋าของเจ้าของลิขสิทธิ์ท่านจะเห็นว่ามีบางซ่องทีกระเจ้ามักเ็ดวิดีโอรวมเพลงหลายๆเพลงในวิดีโอเดียวได้ยอดวิวหลายๆและมีโฆษณาขึ้นในวิดีโอของกระเจ้าซึ่งความจริงแล้วเนาะรายได้ทีได้หับในจุดนั้น แมนเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงจะได้หักไปทั้งหมดเลยซึ่งว่าเจ้าของซ่องเนาะเจ้าของวิดีโอหัน่นจะได้หักเพียงแต่ยอดวิวและ s u b สคร i b เและแบบที่ c ีนี่หมายความว่าเจ้าของลิขสิทธิ์เนาะอาจจะออกแนวฮิมฮิมหน่อยนึงกระเจ้าอาจจะสั่ง Strike How, นะสไตร r เฮาเนาะ t r ต k e หมายความว่าจังไดหมายความว่าทางเจ้าของลิขสิทธิ์จะแจ้งไปทาง Youtube ว่าโอเคมีคนทีว่าก๊อป,ปี้วีดีโอของกะเจ้า ว่าง่ายๆก็คือสไตรหมายถึงการประท้วงเรื่องลิขสิทธิ์ ถ้าเฮาได้หับสไตร์แล้วมันเชนให้ยซ่องของเฮาเปลี่ยนสถานะซึ่งว่าปกติเนาะซ่องของเฮาจะมีอยู่4สถานะนั่นก็คือสถานะปกติซึ่งสถานะปกตินี่หมายความว่าซ่องของเฮาบอเคยได้หับการประท้วงลิขสิทธิ์ใดๆเลยหรือเอิ้นว่าบอเคยได้หับสไตร์นั่นเองและถ้าซ่องของเฮาได้หับหนึ่งสไตร์เฮาอาจจะได้หับผลกระทบอันใดอันหนึ่งต่อซ่องของเฮาเ่นว่าเฮาบ่สามารถลงคลิปวิดีโอ ที่ยาวกว่า15นาทีได้หรือเฮาโบสามารถใส่หน้าปกได้หรืออาจจะเป็นเฮาโบสามารถที่จะทายทอดสดหรือว่าสตรีมได้ภายในระยะเวลา90เมือ่อซึ่งการลงโทษต่างๆนี่มันก็แล้วแต่ว่าโทษของเฮาจะนักเปล่าสําไดและขึ้นกับเจ้าของเ e ขซิทว่าจะลงโทษเฮาแบบใดและที่ให้แห้งไปกว่านั้นเมื่อซองของเฮาได้ strike, หับ3สไตรจะให้ซองของเฮานั้นถูกปิด หมายความว่าวิดีโอในซ่องของเฮาทางเมดจะหายไปและเฮาจะบ่สามารถที่จะค้นหาซ่องของเฮาได้อีกเลยก็คือ YouTube จะปิดซ่องของเฮาไปนั่นเองถ้าเปรียบเทียบง่ายๆให้เข้าใจก็คือสมมุติว่า ในการแข่งขันกีฬาเตะบาลใดหนึ่งถ้าว่านักเตะบานเฮ็ดพิดกฎและได้หับใบเหลืองไปสามใบนักเตะบานคนนั้นก็จะได้หับใบแดงและถืกไล่ออกจากการแข่งขันเตะบาลน,นั่นและนี่ก็คือการเนาะถ้าว่าซองของเฮาได้หับไปสามสตรายามใดซองของเฮาก็จะถึกปิดไปอัตโนมัติทุกอย่างที่เฮาเฮ็ด ทุกอย่างที่เราสร้างมาก็จะหายไปภายในพิบตาฉะนั้นทุกคนต้องระวังเรื่องไสต์ตัวนี้เนาะหรือว่าต้องระวังเรื่องลิขสิทธิ์ด้านวิดีโอตัวนี้เพราะว่าถ้าว่าเฮาเหตุผิดลิขสิทธิ์ยามใดเจ้าของลิขสิทธิ์สามารถที่จะใส่วิธีการใดก็ได้จัดการกับเฮาและถ้าว่าเฮาโซกให้เจ้าของลิขสิทธิ์นั่นเหียมหน่อยนึงเฮาก็จะได้หับไร์ไปทันทีเลย เดี๋ยวต่อไปนาจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการติดลิขสิทธิ์วิดีโอที่นาเคยเจอผ่านมาเพราะว่าที่ผ่านมานั้นนาก็เคยมีประสบการณ์ทางด้านการติดลิขสิทธิ์วิดีโอมาค่อนข้างหลายพอสมควรถึงขั้นว่าซ่องเก่าของนาเคยถืกปิดมาแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยเนาะว่าจะเป็นเะ่ไหรคือทีนาเว้าเลยเนาะว่าการติดลิขสิทธิ์วิดีโอนี่หมายความว่าเราได้ไปก๊อปปี้เอาวิดีโอของคนอื่น แล้วนำมาดัดแปลงแก้ไขหลังจากนั้นเฮาก็อัปโหลดขึ้นในซองของเขาถ้าว่าไผที่มีความสามารถในการตัดต่อวิดีโอเนียนๆจะเหให้ระบบของ YouTube นั้นบบสามารถที่จะกวดจับในส่วนของลิขสิทธิ์นั้นได้แม้แต่ระบบ Content ID ก็บบสามารถกวดจับได้ถ้าว่าเฮาตัดต่อให้เนียนที่สุด แต่ถ้าว่าเฮาไปก๊อปปี้เอาวิดีโอที่ว่าดัางๆของซ่องใหญ่ๆหรือว่าของบริษัทใดหนึ่งนั่นแล้วมาตัดต่อให้เนียนเนาะแมนยูว่าระบบของ YouTube เนาะระบบ Content ID จะบ่าสามารถกวดจับลิขสิทธิ์นั้นได้แต่ทานต้องระวังอย่างหนึ่ง ก็คือตัวนี้นาได้มีประสบการณ์มาแล้วเนาะน่าได้ไปก๊อปปี้เอาวิดีโอมวยปั้มของ WWE เนาะหลายคนท้ามาผู้ใดที่ว่ามักมวยปั้มเนาอะจะหู้ตัวนี้ซึ่งตอนนั้นนาบอกเลยว่านาหาก็เริ่มที่จะ ฮิดยูทูบเนาะโบหันมีประสบการณ์ด้านตัวนี้หลาเฮาลองจับผิดจับถึกและที่นาไปก๊อปปี้เอาวิดีโอของ WWE นั้นมาดัดแปลงแก้ไขเพราะว่าวิดีโอที่เกี่ยวกับมวยปั้ำ WWE ของต่างประเทศนี่เนาะมีคนติดตามหลายคลิปไดก็มียอดวิวสูง,สงจากนั้นนาะก็นำมาตัดต่อให้มันเนียนที่สุดแล้วนาะก็อัพโหลดขึ้นในซองของนาหลังจากอัพโหลดไปแล้วเนาะระบบ ของ y t u t u เนาะระบบ Content ID นั้นบบสามารถที่จะหู้ได้ว่านาได้ไปก๊อปปี้เอาวิดีโอจากซ่อง WWE เฮ็ดให้ในตอนนั้นวิดีโอของนาบอได้ติดลิขสิทธิ์ผ่านไป3ซมีอือวิดีโอของหนานั้น ยอดวิวสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆประมาณ1ิบปลาพันวิวตอนนั้นนาหู้สึกดีใจหลายเนาะ,อะเอาเห็ดวิดีโอมาจากที่ว่าได้ยอดวิวหน่อยเดียวเนาะร้อยเดียวบ,บ่บางอันกับบ่หอดร้อยแบบนี้แล้วเอากลับมาได้ยอดวิวที่สูงๆอ่าตอนนั้นโคตรดีใจเนาะแต่ผ่านไปประมาณ1อาทิตย์เนาะเกือบห่อาทิตย์นาได้หับอีเมลเนาะจากทาง Youtube ทาง YouTube ได้แจ้งบอกว่าวิดีโอ WWE w e ของนาตัวนั่นแมนติดลิขสิทธิ์ซึ่งทาง YouTube ได้หับแจ้งจากเจ้าของลิขสิทธิ์นั่นก็คือ WWE นะซ่องทีวานาได้ ก๊อปปี้วิดีโอกับเจ้ามาซึ่งทาง WWE w e ก็ได้ให้สไตร์แก่ซองของนาและในตอนนั้นทิดให้ซองของนาได้หับไป1นึ่งสไตรและวิดีโอ WWE w e ของนาตอนนั้นก็ได้ถือกลุบออกจากซองของนาแบบอัตโนมัติ ซึ่งหลังจากได้สตรไปหนึ่งสตรแล้วผ่านมาอีกบดนลนาได้ไปก๊อปปี้เอาวิดีโอนึงซึ่งวิดีโอนั่นเป็นวิดีโอการ์ตูนของญี่ปุ่นโบน่ใจว่าทานจะเคยได้ยินซื้อบนอะเป็นการ์ตูนซื้อวันพีซซึ่งการ์ตูนนี้เนาะ มันได้ด่างหลายในญี่ปุ่นและหลายๆประเทศก็ติดตามการ์ตูนนี้หน้าไปก๊อปปี้เอาการ์ตูนของกระเจ้าเนะแล้วนามาตัดต่อแล้วอัปโหลดขึ้นในซ่องของหน้าอีกครั้งนึงอ่ามันก็คือเก้าเนาะระบบของ YouTube จะกวดจับลิขสิทธิ์ บบได้เพราะว่านาได้ดัดแปลงแก้ไขไปแล้วแต่ผ่านไปเกือบ1อาทิตย์นาก็ได้ฮับอีเมลเนาะแจ้งเตือนจากทาง YouTube ว่ามีการห้องเฮียนเรื่องลิขสิทธิ์มาซึ่งเป็นวิดีโอกระตูนตัวนั้นแหละว่านาได้ก๊อปปี้วิดีโอของขาเจ้าเนาะซึ่งวาในาตอนนั้นเนาะเจ้าของลิขสิทธิ์ กระตูนนั้นบอได้ไฮสไตร์แก่ซ่องของนาแต่ทางเจ้าของลิขสิทธิ์ได้เลือกวิธีการลืบวิดีโอนั้นๆจากซ่องของนาก็ถือว่าทางเจ้าของลิขสิทธ์กระตูนนี่เนาะถือว่าอะ,อะาบได้เฮียมหลายเนาะเห็นบุคคลใดที่ว่าก๊อปปี้วิดีโอกับเจ้ากับเจ้าจะลืบวิดีโอนั่นซื้อ,อโดยบบได้ไฮสไตร์แก่ซ่องนั้นๆ และอีกอันสุดท้ายที่นาจะเล่าให้ฟังก็คือมันเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เหตุให้ซ่องของนาในตอนนั้นถึกปิดซึ่งหลังจากที่ซ่องของนาได้หับไป1สไลด์แล้วซึ่งต่อมานา,าก็ได้ไปก๊อปปี้เอาวิดีโออีกซ่องนึ่งมาซึ่งมันเป็นการ์ตูนอนิเมะของญี่ปุ่น ทีว่าเนื้อหาวิดีโอค่อนข้างเซ็กซี่หน่อยหนึ่งแต่บบได้หมายความว่าเป็นกระตูนทีว่ามีหุกเปื่อยมันแค่โซ่เล็กๆน,น้อยๆเนาะและมีฉากทีว่าจูบกันอย่างประมาณนี้หน่อยนึงและเหตุผลทีว่านาไปก๊อปปี้เอาวยดีโอตัวนี้มาก็ย้อนวานาคิดว่าเนื้อหาประมาณนั้นคือสิมีคน้นค้นหาและเบิ่งหลาย นาเห็นหลายๆซ่องก็จะเอาวิดีโอประมาณนี้อัปโหลดขึ้นในซ่อง YouTube ของเขาเจ้าและวิดีโอพวกนั้นได้ถึกอัปโหลดขึ้นในซ่อง y o u t u b เขาเจ้าดุนแล้วบางวิดีโอก็เกือบปีซซ่งมันเทศไทยนาคิดว่าทั้ง u t u b e นั่นอนุญาตให้เขาสามารถที่จะเอาวิดีโอที่มีเนื้อหาแบบนี้อัปโหลดขึ้นในซ่องของเขาได้ซึ่งตอนที่นาอัปโหลดในตอนนั้น นางก็ได้จํากัดอายุของผู้ที่เข้ามาเบิงวิดีโอนั้นโดยจํากัดอายุแต่18ปีขึ้นไปจังสามารถเข้ามาเบิ่งวิดีโอนั้นได้ซึ่งในเวลาที่เฮาตั้งค่าให้วิดีโอของเฮาจำกัดอายุของผู้ที่เข้ามาเบิง้งทาง YouTube จะเข้ามารีวิววิดีโอของเฮาว,ว่าวิดีโอของเฮานั้นเหมาะสมแก ผู้ที่ไม่อายุ18ปีขึ้นไปแท้บอและมันก็เป็นไปตามแบบที่นาคิดไว้ว่าวิดีโอของนาตัวนี้มียอดวิวที่สูงคนเข้ามาเบ่งวิดีโอแบบนี้หลายหลีแต่ผ่านไปสองสม,มือ้อนาก็ได้หับอีเมลจากทาง YouTube อีกบาทหนึ่งเห็นว่าวิดีโอตัวนั้นบอเหมาะสำหรับถูกเพศทุกไว้ดังนั้นทาง YouTube จึงลบวิดีโอตัวนั้นออกจากซองของนาไป แต่มันกบเหตุให้นาได้สไตรในครั้งนี้ไปเพราะว่าทางอีเมลนั่นบดไดระบุว่านาไดสไตรนาก็เลยเข้าไปเบึ่งวิดีโอตัวนั้นให้ละเอียดต่อมานาก็ได้อัปโหลดวิดีโอประมาณนี้ขึ้นอีกแต่นาได้ลบบางส่วนที่นาคิดว่ามันค่อนข้างเซ็กซี่เกินไปนาก็เลยลบจุดนั้นออกแล้วนาอัปโหลดวิดีโอขึ้นอีกอ่าเท่อนี้นามั่นใจว่าโอเคนาได้กวดดีแล้วคือสิโเปินอย่างดอก เพราะว่าเฮาได้กวดวิดีโอไปแล้วบมีตอนทีเซ็กซี่หลายแต่เมื่ออัพโหลดวิดีโอขึ้นอีกนาะก็ได้รับอีเมลจากทาง u t u b e เนาะเป็นอีเมลตัวนี้เลยซึ่งในอีเมลนั้นบอกว่านาได้เหตุผิดกฎของซุมซนเนาะวิดีโอที่นาได้อัพโหลดไปนั้นมีรูปภาพเนาะที่ว่าซื่อไปถึงเรื่องเพศหลายและเนื่องจากนาได้เหตุผิดกฎของซุมซนนี้ซ้ำๆกันดังนั้นทาง YouTube จึงปิดบัญชีฮันนาสตาของนาตัวเกาหัน่นอาตอนนั้นบู้งสิ้อย่างเลยหัวบัญชีถูกปิดเขาก็งงว่าอ้าวเป็นยังวิดีโอตัวนั้นทั้งทั้งที่เขารีวิวบึงแล้วมันบอได้เซ็กซี่เกินไปวิดีโออยู่ซ่องอื่นนั่นที่ก็จะเอาลงเป็นปีเป็นยังคือเอาลงได้แถมยังมีรูปภาพเนาะมีเนื้อหาวิดีโอที่เซ็กซี่กว่าซ่องของนาอีกนาก็เลยส่งอีเมลตอบกลับกับเจ้าเนะ ถึงเหตุผลและนาได้อ้างอิงถึงซองเรานั่นที่ว่าเป็นอย่างซองเรานั่นคืออนุญาตให้ลงเนื้อหาแบบนี้แต่เป็นอย่างกลับมาปิดซองของนาแต่นากับบริหับอีเมลตอบกลับจาก YouTube แต่อย่างใดเลยนาคิดว่าประสบการณ์ที่นาเราผ่านมานี่เนาะจะเป็น บทเฮียนให้แก่ผู้ที่ว่าเห็ด u t u b e ใหม่ๆว่าการที่เฮาไปก๊อปปี้เอาวิดีโอของคนอื่นนั่นแล้วมาตตดต่ออัพโหลดเพื่อเป็นวิดีโอของตัวเองมันบ่ดีเลยและมันจะส่งผลต่อซ่องของเฮาหลายและนาก็อยากเน้นให้ทุกคนห่้งว่าเฮาอยาเห็ดผิดกฎของสมสนแมนอยู่ว่าการที่เฮาไปก๊อปปี้เอาวิดีโอดังๆ แล้วมาตัดต่อเพื่อลงซ่องของเขาเขาจะได้ยอดวิวที่สูงและมีผู้ติดตามหลายแต่มันเป็นสิ่งที่บอนแน่นอนและสุดท้ายแล้วซ่องของเขาจะติดดิคทซิ์และอาจถูกปิดไปได้ซะน่นั้นการที่เอาเฮ็ดแบบนั้นมันเ็ุให้เฮาเสียเวลาหลายน่าจึงอยากให้ทุกคนตั้งใจสร้างคลิปของตัวเองมันอาจจะใช้เวลาทีจเจให้ซ่องของเฮา มียอดวิวสูงสูงมีซับสไครเบอร์หลายๆคือซองของคนอื่นแต่ถ้าวิดีโอของเฮามียอดวิวสูงสูงมีซับสไครเบอร์หลายๆและเฮาประสบผลสำเร็จในการฮ y ต YouTube ด้วยตัวของเฮาเองด้วยความพยายามของเฮาเองเฮาจะมีความภูมิใจหลายกวัวเฮาไปก๊อปปี้เอาวิดีโอของคนอื่นเอาเป็นว่าสิ่งใดทีนาได้เว้า บุกเนาะท่านอาจจะมาแซะประสบการณ์น้ำกันเพราะว่าทีนาเว้ามาแมนประสบการณ์ตัวจริงทีนาเคยเจอมาเอาเป็นว่าท่านใดที่มีปัญหาข้อง้าใจอยู่จุดไหนก็สามารถคอมเมนต์ยู่กล้องวิดีโอของนาได้เดี๋ยวนาจะ มาตอบให้ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งห้ยซองของนาเดิอเพื่อที่ท่านจะได้หับแจ้งเตือนเนาะเวลาทีนามีวิดีโอใหม่ๆครอบใจหลายๆสำหรับการติดตามหับสมแล้วเ้ามาพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปบ๊ายบาย